สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมมวยปัม WWE 2K 2 2บแมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล LA Night ขอเจอกับลอฟแวนเดมอยู่กันในศึก TLC ต่อเนื่องเป็นแมตช์ไตกระไดนะแรดเดิมแมตช์ มาก่อนเลยพ่อหนุม่มฮอต LA ล n i g h t เยอันนี้แอดเล่น <'s> right. เป็น LA ล n i g h t นะเยละอยู่ดีๆก็ฮอตปีนี้ คนมันแรงอะไรก็จุดไม่อยู่เอลเอไนท์ย่ไม่ลืมที่จะเย่ แมตนี้เหมือนรุ่นใหม่ปะทะรุ่นเก่าเลย LA n i อเของรุ่นใหม่รอบแวนแดมของรุ่นเก่ามาละตัวเก่า h ฮไฟเออร์แชมป์อ e ินเตอร์ Inter, รอบแวนแดมเจ้าของทำให้ตายกบเหินเวหาห้าดาว Person to ever simultaneously hold ECW and WWE titles. An innovator in the skies and with weapons too. Rob Van Dam is a walking weapon, quite literally, Byron. From ladder matches to hardcore brawls RBD can get it done in any situation possible. I'm hoping we'll see a five-star Frogs เออ <laughs> <laughs> lót về đèm, à lưỡi lui toi đấy, tàu top chu bằng โดนบล็อกเงื่ออะไรบล็อกได้ไปเทิร์นบัคเกลวิ่งมาบัมนี่คนมันฮอตโอ้ยเซ็งคนฮอตอะทำไงได้ต่อยเลยมาเนกเบเกอร์เจ็บคอแล้วเราเป็นเดมเย่โอ้ยหลบ อบอลแวนเดมรีบครับไปเอาบันไดแล,แล้วขอเราเลยจะกลับบ้านแล้วนะเอาบ้างเราคนละตัวไม่ต้องแย่งกันเลยเอ้าเฮ,ยเาเฮย้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิโอทอดสะพานอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใจเย็ยนใจยเย็ยนบอกให้ บอกให้ใจเย็นอะไรว่าติดบัคโอ้โหออทุบทุบทุบเร็วเออทุบเออปล่อยลงมาเอออย่าพึ่งเรียบเดี๋ยอปั้มก่อนนี่กลางบันไดขวางต่อยไปโดนวายต่อยเลยนี่มันนี่เลยจะเป็นเนกเบเกอร์ มานี้ตัวนี้มาพลาดไว้เดี๋ยวทําเป็นกับดักนี่เวียงใส่เด้งเลยโอ้ยเหนื่อยเว้ยปัมแค่นี้เหนื่อยแล้วเอาหน่อยรอบบนเดมเวียงลงบันไดพอดีเอาละแมไม่อยากโดดเลยอโดดโอเต็มเต็มครับ สะพานหักนอนยาวๆรอบเป็นเต็มอีะแป๊บหนึ่งกลางไม่นี่ตรงๆเสริมแรงก่อนอนี่แน่ต่อยเลยลีลาจะเข้าก็เข้าดิมาเข้าดีๆไม่ชอบเน็กเบเกอร์ปันไดพับอีกโถย อ่ไม่รีบไม่รีบอ่ะกลางไว้ตรงนี้จะเป็นสแลมเอาตัวนี้ดีกว่านี่แปบ๊บนึงมานี่เอา้าจะหลบทำไมล่ะเอารีเวิร์ดอีกซิกเนเจอร์ตูห่วยมานี่เลย นี่นี่ฟาดไปเด้งมาใส่บันไดอีกโคตชอบอะนอนพลาดบันไดยอย่างนี้เสร็จนีกระโดดทิ้งเขา่าโอ้ยเจ็บเจ็บจุกจุมาใส่ไม่ตายกับบันไดเลยขาสั่นด้วยเอาโอ้ยบล็อกอดเห็นช็อตสวยมาเอาท่านี้ไปดูดบัตเตอร์ เนี่ยชอบขัดขวางอ่ะไม่เวียงไปมาซูปปเปอร์เพล็กเลยดีกว่ามามานี่เลยช่วยๆโอ้ใช่ซูปปเปอร์เพล็กปะไม่ใช่นี่ว่าเป็นแบ็คเบเกอร์ใส่เทอร์บัคเกิลโหไม่เป็นไรดีดีจะเป็น ซูเพ็กเป่าไม่ใช่ใชเน็กเบเกอร์โดนบันไดอะยังชอบเลยเอาละ่ะแกะเข็มขัดดีกว่าเอ้ยยังยังไม่รีบขอโชว์ช็อตเด็ดปลาโดดมืดโอ้ยบืดไปหมดมาบุย้ยโดนจ้วงจ้วงไม่ได้หรอกต่อยเอาบล็อกเก่งมากเราเป็นแดม นี่แน่โอ้ยเฮ้ยจะใส่กบห้าดาวเลยเฮ้ยอุย้ยเอาเขาดักเกือบแล้วตรูรูมาขึ้นมานี่เลยไปบันไดเอา BTA เอฟนี่สวยๆอะ่ะหลับไปเลยอะ่ะแกแล้วเอาแชมป์นี่ อุย้ยไม่โดนเกาละครึ่งทางอุย้ยโดนจากมากเฮ้ยตื่นแล้วรอบเป็นแดงหิบเก็บเออเรียบร้อยอะลงไปเลยอะรอบเป็นแดงแชมป์ใหม่ครับ LA n i g h t แชมป์ Intercontinental ตัวจริงยังไม่ได้แชมป์เลยนะ นี่ในเกมได้ไปก่อนแล้วเย่ yeah.